นิยายเสียงระบบนางร้าย โอเค ดีค่ะผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่ห้าสิบหก สายเหยาที่หิวข้าว สองแฝดที่กำลังร่าเริงจะได้กินถังหลู่ของป้าเจียนตามใจต้องการนั้นก็มีอันสะดุด เพราะมีสายตาคมของบางคนเข้ามายืนหน้าเด็กๆพาเอาสองแสบสั่นกลัวขึ้นมาบรรยากาศลุงตัวโตช่างน่ากลัวเหลือเกิน ซายเหยาเด็กหญิงตัวน้อยร้องไห้ออกมาทันที ส่วนซายเยี่ยนพี่ชายรีบไปยืนหน้าน้องสาวเพื่อป้องกันแต่เจ้าตัวเองก็เริ่มมีน้ำตาคลอเบ้าแล้วพวกเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เสี่ยวฟางและแม่นมเห็นเหตุการณ์ที่มีผู้ชายตัวโตน่ากลัวเหมือนจะคุกคามนายน้อยและนายหญิงน้อยพวกนางกำลังวิ่งไปหาแต่มีคนมาจับตัวพวกนางไว้สองคนนี้พยายามดิ้นรนให้หลุดแม้ทั้งสองจะใช้พลังพิเศษแล้วก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้ ซื่อหม่าหลงที่มายืนต่อหน้าเด็กๆแล้วเขาย่อตัวลงมาดูเจ้าก้อนแป้งทั้งสองใกล้ๆอีกครั้งตอนแรกเด็กสะดุ้งพยายามถอยหลังหนีแต่ลุงตัวโตเหมือนพิจารณาพวกเขาเฉยๆไม่ได้มีท่าทีจะจับหรือทำร้ายแต่อย่างใดพวกเขาเลยยืนนิ่งไว้ก่อน ฝ่ามือหนาของซื่อหม่าหลงคว้าเด็กทั้งสองขึ้นมาวางไว้บนแขนหนาทีละครั้งโดยที่เด็กน้อยไม่ทันตั้งตัวแล้วเดินไปขึ้นรถม้าที่หน่วยลับเตรียมไว้อย่างรวดเร็วสร้างความแตกตื่นให้แม่นมและเสี่ยวฟางเป็นอย่างมากพยายามดิ้นให้หลุดแต่ก็ไม่หลุดผู้ชายคนนั้นจะเอานายน้อยและนายหญิงน้อยไปไหน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเร็วมากไม่ทันตั้งตัวแม้กระทั่งตอนจิงหลี่หลิวรีบกลับมาก็พบว่าเด็กแฝดหายตัวไปแล้วเหลือเพียงแม่นมและเสี่ยวฟางยืนร้องไห้ตกใจอยู่หน้าร้าน เกิดอะไรขึ้นแม่นมและเสี่ยวฟางจิงหลี่หลิวที่ได้รับแจ้งจากคนงานในร้านพวกเขาเองก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยได้เพราะมีคนมากันไม่ให้พวกเขาเข้าไปช่วย คือพวกเราก็ไม่เข้าใจเจ้าค่ะจิงหลี่หลิวอยู่ดีๆผู้ชายคนนั้นก็มาจับนายน้อยและนายหญิงน้อยขึ้นรถม้าแล้วก็ไปเลยเสี่ยวฟางเล่าไปร้องไห้ไปด้วยความเสียใจที่ไม่สามารถช่วยเหล่าในตัวน้อยได้ ข้าเองก็ไม่เข้าใจเช่นกันเจ้ากะแต่ว่าหน้าของผู้ชายคนนั้นช่างคล้ายคลึงกับนายน้อยและนายหญิงน้อยยิ่งนัก ราวกับพ่อและลูกกันเลยนะเจ้ากะแม่นมที่ตั้งสติได้ก็พูดถึงข้อสังเกตที่นางเห็น จิงหลี่หลิวได้แต่ถอนหายใจเขามาไม่ทันเลยไม่เห็นเหตุการณ์ตอนนี้ต้องรีบไปแจ้งเรื่องให้นายหญิงทราบแล้ว กลับมาที่รถม้ามีเจ้าเด็กแฝดและคุณพ่อมือใหม่กำลังเล่นเกมจ้องตากันอย่างไม่มีใครยอมใครโดยเฉพาะสายเยี่ยนมองบุรุษตัวโตตรงหน้าที่จับเขาและน้องสาวมาขึ้นรถม้าคันนี้ เกมจ้องตานี้ไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดถ้าไม่ใช่มีเสียงบางอย่างดังขึ้น โครกครากเสียงร้องออกมาจากท้องน้อยๆของสยาวเด็กหญิงตัวน้อยที่พบว่าเสียงท้องร้องดังมาจากท้องตนเองก็ก้มหน้าลงแก้มแดงขึ้นมาด้วยความอาย เหยาหิวแล้วเสียงเล็กๆพูดเบาๆออกมา อยากไปกินอาหารที่ไหนซื่อมาหลงถามเสียงเข้มขึ้นมาทำเอาสยาวสั่นกลัวขึ้นมาแทบจะร้องไห้ออกมาแล้ว สายเยี่ยนจ้องเขม็งไปที่ลุงตัวโตดูเหมือนจะทำน้องสาวเขาร้องไห้ ซื่อมาหลงแม่ทัพใหญ่เคยพูดกับเด็กน้อยที่ไหนกันเล่าเคยแต่พูดกับทหารหยาบกระด้างในค่ายทหารเท่านั้นเลยกระแอมลองปรับน้ำเสียงให้อ่อนโยนขึ้น อยากไปกินอาหารที่ไหนล่ะเจ้าเด็กน้อยเขาพยายามปรับน้ำเสียงและความดังเท่าที่ทำได้แล้ว ซายเหยาเงยหน้าขึ้นมาเห็นลุงตัวโตพยายามพูดกับตนอย่างอ่อนโยนก็ยิ้มหวานขึ้นมา เหยาอยากไปกินโรงน้ำชาป่าเหมยก้าวลีอาหารที่นั้นอร่อยเหยาชอบเด็กหญิงตัวน้อยบอก ซื่อหม่าหลงพยักหน้าก่อนจะไปสั่งคนขับรถม้าให้เปลี่ยนทิศทางไปยังโรงน้ำชาป่าเหมยก้าวลี โรงน้ำชาป่าเหมยก้าวลีเป็นสถานที่อันเงียบสงบซ่อนตัวอยู่ป่าเหมยที่มีต้นเหมยนับร้อยต้นเรียงรายสองข้างทาง ทางเดินหินกรวดเล็กๆถูกจัดเรียงอย่างประณีตพาดยาวคดเคี้ยวผ่านลำธารใสที่ไหลผ่านกลางป่าและพาดเข้าสู่ตัวโรงน้ำชาตัวอาคารสร้างจากไม้หอมอายุหลายร้อยปีมีลวดลายแกะสลักรูปดอกเหมยโบราณประดับทุกซอกมุมหลังคามุงด้วยกระเบื้องตัดกับขอบหลังคาที่ประดับพู่ไหมสีทองพลิ้วไหวตามสายลม ภายในโรงน้ำชาโปร่งโล่งด้วยเพดานสูงมีด้านเปิดโล่งเห็นแนวเขาไกลลิบและกลุ่มดอกเหมยพลิ้วปลิวราวหิมะด้านในมีพรมทลายดอกเหมยจากมือวางเรียงต้อนรับผู้มาเยือนโต๊ะน้ำชาทำจากไม้หอมจันแกะสลักอย่างประณีตวางกาน้ำชาสีหยกที่สั่งทำขึ้นพิเศษหน้าต่างทุกบานประดับม่านโปร่งลายเมฆคลี่จากผ้าไหมเมืองซูโจว เมื่อพวกเขาสองแฝดและคุณพ่อมือใหม่มาถึงโรงน้ำชาเป็นเวลาอาหารเที่ยงมีผู้คนพลุกพล่านและไม่ขาดสายซื่อหม่าหลงกลัวว่าเด็กน้อยจะเหนื่อยเขาอุ้มทั้งสองลงจากรถม้าแล้วพาเข้าไปด้านในมีเสี่ยวเอ้ออยู่ เสี่ยวเอ้อที่เห็นสองแสบก็รีบเข้ามาหาทันที นายน้อยนายหญิงน้อยเอาเหมือนเดิมไหมขอรับ สองแสบพยักหน้าพร้อมกันทันทีแต่เสี่ยวเอ้อที่กำลังยิ้มให้เด็กแฝดก็หยุดชะงักเพราะว่ารอบนี้ทั้งสองมากับคนอื่นที่ไม่ใช่นายหญิง ขอห้องส่วนตัวซื่อหม่าหลงสั่งเสียงเข้มเสี่ยวเอ้อพยักหน้าก่อนจะพาทั้งหมดไปห้องส่วนตัวที่เหลือว่างหนึ่งห้องพอดีหลังจากเขาพาทั้งหมดเข้าห้องเสร็จเขาต้องรีบไปแจ้งเรื่องนี้ให้จิงหลี่หลิวทราบแล้ว พอสามคนพ่อลูกได้เข้าไปนั่งในห้องส่วนตัวด้วยกันซือหม่าหลงมีโอกาสก็ถามเด็กๆทันที ชื่ออะไรกันบ้าง ซายเยี่ยนกอดอกเชิดหน้าไม่พูดอะไร ส่วนน้องสาวสยาวมองลุงตัวโตก่อนจะตอบ เหยาชื่อซายเหยาเจ้าคะเด็กหญิงตอบด้วยน้ำเสียงน่ารัก ซื่อหม่าหลงเห็นท่าทางของเด็กน้อยอดยิ้มขึ้นมาไม่ได้ลูบหัวเด็กหญิงตัวน้อยอย่างอ่อนโยนซายเหยารู้สึกว่าฝ่ามือที่ลูบหัวช่างอบอุ่นคล้ายของมารดา เป็นชื่อที่ดีเขาตอบลูกสาวตัวน้อยก่อนจะถามถึงมารดาของเด็กๆมารดาชื่ออะไร ซายเยี่ยนหันกลับมามองบุรุษตัวโตแล้วจ้องเขม็งพร้อมกับส่งสายตาไม่ให้น้องสาวตอบคนแปลกหน้าผู้นี้อยู่ดีๆก็มาถึงมารดาของผู้อื่น ซาจินเหลียนเจ้ากะซายเหยาที่ไม่ได้รับรู้การส่งสายตาของพี่ชายตอบไปตามตรง